นครแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ ผมอยู่ที่หน้าวัดธาตุน้อยนะครับ อ่าวัดธาตุน้อยคือวัด ของหลวงพ่อ เขาเรียกว่า เจดีย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะฮะ อ่านี่นะฮะ หลวงพ่อเรียกว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เออเรียกว่าหลวงพ่อคล้ายนั่นนะนะก็วันนี้นะทีมงานก็เข้าไป กราบนมัสการนะฮะ ขอพรนะฮะเพราะว่าเรามาถึงที่ จังหวัดนครแล้วนะมาถึงวัดธาตุน้อยนะฮะก็ใกล้ๆกับที่ตั้งกิจการลูกค้าผมนะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะภารกิจ นครนะฮะพบลูกค้า พูดคุยสอบถามเยี่ยมชมกิจการนะสำหรับลูกค้ารายนี้ก็ ภาระหนี้กำลังสนุกสนานนะฮะ ภาระหนี้กำลังสนุกสนานก็ภาระหนี้ของลูกค้ารายนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบล้าน นะครับกำลังสนุกเลย <laughs> หลายคนบอกโอ้ห้าสิบล้านนี่สนุกเหรอ เอ่อลูกค้ารายนี้ของผมเนี่ย ยังเป็นลูกค้าที่ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่า <coughs> ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจนะมันรุมเร้านะฮะก็อาจจะมีอะไรที่ตึงๆ นะก็ลูกค้าบอกว่า ฟังคุณอู๋มานานแล้วนะฟังมาน่าจะเป็นปีนะแล้วก็ฟังทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแกก็เลยบอกว่าเออ SME เนี่ยก็ควรจะต้องมีที่ปรึกษาที่ ที่ช่วยแนะนำแนวทางที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่า เป็น SME ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน นะทำมาหากินมีกำไรแทนที่จะเก็บเอาไว้ใช้บ้างหรือมีเงินเก็บบ้างนะครับก็ไปโดนธนาคารขูด เลือดขูดเนื้อนะ บางทีธนาคารก็ ลูกค้ารายไหนที่เป็นลูกหนี้ที่ดีนี่นี่ก็แบบ ขูดดอกตลอดนะฮะแล้วก็ดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็ไม่เคยลดให้ลูกค้าเลยนะครับคือพูดง่ายคือ ลูกค้ารายไหนที่เป็นลูกค้าที่ดีอยู่เนี่ยนะ ก็ทำงานทำมาหากินนะหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยธนาคารกันไปเรื่อยๆนะ ก็เราจะต้องมาหาวิธีการนะครับที่จะคุยกับธนาคารให้เราไม่เสียเปรียบเขา อย่าเรียกได้ว่าเราเอาเปรียบธนาคารเลยละกันเอาเป็นว่าเราไม่ควรจะเสียเปรียบเขานะไอ้ที่ผ่านมาเราเสียเปรียบเขามานานแล้วนะในสิ่งที่เราควรจะต้องไม่เสียเปรียบอะเอางี้แล้วกันนะก็ลูกค้ารายนี้ของผมก็ จะเข้าลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ว่าธุรกิจก็ยังเป็นหนี้ปกติอยู่นะครับแล้วก็กิจการก็ ค่อนข้างดีนะถ้าที่ดูก็ค่อนข้างดีนะครับ อ่านี่เราก็อยู่ที่ รูปปั้นนะครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะฮะนี่นะฮะ ที่วัดธาตุน้อยนะจังหวัด นครศรีธรรมราชนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ มานครเนี่ยนะฮะก็พัก หนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับเข้าเมือง แล้วก็ บินกลับกรุงเทพละ นะครับพรุ่งนี้เช้า วันนี้ก็ ถ่ายรูป เอ่อ พอท่านคลายถ่ายคลิปมาให้ เพื่อนๆดูกันนะฮะ ทีมงานผมก็เข้าไปกราบ ขอพรนะฮะ ผมก็อยู่ข้างนอกนะ ให้เขาไปไหว้กันละกันผมก็อยู่ข้างนอก นี่นะโอ้มีวัดพระใหญ่อยู่ด้วยนะ อยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า เป็นยังไงเออเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูถ่ายมา ฝากเพื่อนๆดีกว่านะ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบห้าโมงแล้วนะฮะวันนี้เราก็มาที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาถึง ถิ่นแล้วนะครับเมื่อสักครู่เราก็ไป ที่วัด อะไรนะ
วัด พอทันคาย
วัดพ่อท่านคล้ายนะแต่วัดวัดอะไรจำชื่อไม่ได้ละ เมื่อกี้ผมใครเออวัดธาตุน้อยนะฮะใครฟังคลิปก็จะจำได้ผมจำอะไรไม่ค่อยได้นะ
วัด ธาตุน้อย
นี่ก็มา สุดท้ายนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนมาที่นครก็ต้องมานะ ก็คือมาไหว้ ไอ้ไข่นะครับ ตอนนี้ก็ขับเข้ามาในถนนที่ค่อนข้างที่จะ แคบแล้วก็สองข้างทางเนี่ยจะมีขาย รูปปั้นไก่เต็มไปหมดเลยนะผมไม่แน่ใจว่า เขาเอามาถวาย น้องไข่หรือกันยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ ไม่เคยมาไหว้เหมือนกันนะเนี่ยดูสิ เป็นรูปปั้นไก่เต็มไปหมดเลยนะครับสองข้างทางมี เยอะเลยเนี่ยอ่ะเนี่ยซ้ายมือเนี่ยโอ้โหยาวเลย อ่ะถึงวัดไอ้ไข่แล้วนะฮะเดี๋ยวต้องเตรียม เอกสารฉีดวัคซีนนะฮะเปิดแอปหมอพร้อมแล้วก็บัตรประชาชนนะฮะ โอ้โหตรวจเข้มยิ่งกว่าสนามบินนี้นะฮะวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะ อ่าเดี๋ยวถึงจุดตรวจกันนะครับ ครับผมถึงเรียบร้อยนะฮะวัดไอ้ไข่ก็เราก็ต้องให้บัตรประชาชนแล้วก็เอาแอปหมอพร้อมขึ้นมานะฮะว่าเราฉีดแอสตราสองเข็มแล้วนะขึ้นเครื่องบินได้ก็ เข้าวัดไอ้ไข่ได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือวัดเจดีย์นะฮะเป็นวัด มันจะมีน่าจะมีหลายวัดนะระหว่างทางอะแต่ว่า original ต้องที่นี่นะฮะวัดเจดีย์นะฮะอันนี้ก็เป็น อ่า ก็คงจะสร้างเจดีย์อ่ะ <laughs> คือวัดเจดีย์ว่าสร้างเจดีย์แต่ว่าอันนี้เป็นพระพระพุทธรูปนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจ ว่าอะไรยังไงไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะ เอ่อเรื่องอะไรประเภทนี้ผมไม่ค่อยติดตามเลยต้องขออภัยด้วยนะครับเหมือนแบบ ฟังผมแล้วอาจจะแบบกระแดะจังว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงบอกว่าอะไรเงี้ยต้องขออภัยไม่รู้เรื่องจริงนะฮะไม่ค่อยได้ตามเลยจริง นะก็เดี๋ยวทีมงานผมเขาก็เข้าไป น่าจะไปขอหวยกันอยู่นะ <laughs> แล้วบอกว่ามาถึงที่นี่แล้วก็ต้องไป ขอหวยไอ้ไข่นะนะผมก็ลองดูกัน ผมเองไม่เคยซื้อซื้อหวย เคยเป็นแต่เจ้ามือหวยนะ ไม่เคยเล่นนะเคยแต่รับแทงนะ <laughs> พูดเล่นนะแต่เคยทำจริง <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่า เนี่ยที่เนี่ยจะมีไก่เต็มไปหมดเลยผมไม่แน่ใจว่าเขา เขาคือสองข้างทางเข้ามาเนี่ยมันจะมีไก่เต็มไปหมดเลย นะเนี่ยไก่เต็มไปหมดเลย นะเนี่ยดูสิอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับ อันนี้นะครับก็คือ คุณไข่ เด็กวัดเจดีย์นะครับแต่ว่า ประวัติเป็นยังไงเดี๋ยวผมก็ จะไปหาอ่านก่อนนะ แต่ว่าหลายคนคงจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ นี่นะแล้วก็จะมี เป็นเหมือนชุดทหารแล้วก็ จะเป็นแบบพวกซูเปอร์ฮีโร่เต็มวัดเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ อันนี้คือกล่องประทัดนะฮะที่เขามาถวายไข่นะฮะ ดูนะฮะเต็มไปหมดเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลย ที่ที่กล่องเขาจะเขียนไว้นะว่า ชื่อคนถวาย จังหวัดอะไรนะตามสัจจวาจาที่เคยให้ไว้วันนี้ลูกได้ตา ลูกได้อย่างที่ต้องการจึงนำประทัดจำนวนหนึ่งแสนเสียง มาเพื่อแก้บน นะประมาณนี้ก็คือ เอามาแก้บนนะครับ นี่คือประทัดที่ คนที่บนไว้แล้วได้นะ แล้วก็เข็นกันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ อย่าง แถวนี้ก็จะมีขายเนี่ยแหละประทัดแล้วก็ ไก่นะครับ แล้วก็ชุดทหารอย่างนี้นะฮะ แต่ผมถ่ายของพี่เขานะชุดทหาร นี่เป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ปืน นี่ประมาณนี้นะครับที่เขาจะมาถวายกัน เนี่ยอันนี้กองมะเร็งเลยนะประทัด นี่นี่ก็มีมาถวาย อันนี้ก็คือ ความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่นะที่ ใครมาบนแล้วมักจะได้นะครับ คือกุฏิวัดนี้เลยนะฮะเออ อันนี้เรียกว่าสมถะนะฮะก็เป็น กุฏิไม้ไผ่นะฮะ ของวัดเจดีย์นะฮะหลวงพี่ ก็เป็นกุฏิที่อยู่ข้างทางเดินที่จะไป ไหว้ไอ้ไข่นะเนี่ย อ่ะโอเคหมดภารกิจวันนี้แล้วไปหาอะไรอร่อยๆทานดีกว่านะครับ ครับก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านชายเลซีฟู้ดนะฮะ ขับรถกันมาจากวัด เจดีนะฮะไอไข่ก็ประมาณชั่วโมงกว่า นะ ร้านนี้รีวิวคะแนนเยอะ เราก็มาจัดซะเลยก่อนเข้าโรงแรมนะ ครับผมก็กลับมาไม่ใช่กลับสิเข้าพักที่โรงแรมเรียบร้อยนะฮะก็ทานข้าวไปที่ร้านอะไรไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้ <laughs> ที่พูดชื่อไป ทั้งหมดอาหารอย่างที่เห็นนะครับก็ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะเอาเป็นว่าร้านนี้ผ่านอร่อยนะครับใครมานครมาไปทานได้นะชื่อร้านอะไรจำไม่ได้แล้วนั่นแหละร้านนั่นแหละแล้วผมก็มานอนที่โรงแรม บี ทู นะฮะผมไปจังหวัดไหนผมก็นอนแต่ บี ทู นะฮะ ก็คืนนี้ตามนี้ก่อนไปแล้วครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันสวัสดีครับ ครับตอนนี้อยู่ที่สนามบินนครแล้วนะฮะ ดูนะฮะเป็นมีแค่ terminal เดียวมี gate เดียวนะฮะ ตอนนี้สนามบินนครกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ นี่นะครับ สำหรับทริปนครศรีธรรมราชก็จบเรียบร้อยนะฮะ ภารกิจสองวันหนึ่งคืนนะครับกับการเยี่ยมชม กิจการลูกค้านะครับว่า กิจการลูกค้าเป็นอย่างไรนะอย่างเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมมานานจะรู้อยู่แล้วว่า เราจำเป็นจะต้องไปดูกิจการของลูกค้าทุกรายที่เราทำนะฮะส่วนใหญ่จะต้องทุกรายนะฮะยกเว้นแต่ว่า บางรายที่คุยแล้วมันน่าจะเคลียร์แต่ว่า อย่างลูกค้ารายนี้ของผมอะตอนคุยกันเนี่ย ลูกค้ารู้สึกว่าลูกค้าแย่แล้ว ไม่ไหวแล้ว โลกมืดบอดเหลือเกินเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับนะฮะ ตอนที่ผมคุยกับเขาผมรู้สึกแบบนั้นนะลูกค้ารู้สึกแบบนั้น เลยแสดงออกมาถึงที่ผมรู้สึกรับรู้ได้ว่า ลูกค้าเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ ภาระหนี้ก็เอาเป็นว่า หลายสิบล้านแล้วกันนะใช้คำว่าหลายสิบล้าน แต่พอมาถึงกิจการจริงๆมาดูกิจการจริงแล้วคุยกับลูกค้าจริงๆคุยเนื้อหาไส้ในจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าลูกค้ารายนี้ยังเป็นหนี้ปกติอยู่นะฮะแต่ว่าอาจจะมีการเจรจาไว้บางส่วนนะฮะเงื่อนไขมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่า ธุรกิจยังไปได้นะครับแล้วก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ถ้าเป็นคนป่วยเนี่ยผมบอกลูกค้าว่าพี่เป็นแค่เหมือนแค่ไข้หวัดอะนะเป็นแค่ไข้หวัดแต่ถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าเป็นไข้หวัดอะเอาเต็มที่หนักกว่าเดิมหน่อยไม่ใช่โควิดนะเป็นไข้หวัดใหญ่ เป็นไข้หวัดใหญ่เท่านั้นแหละ ไม่ถึงขั้นเป็นโรคร้ายแรงที่ต้องผ่าตัด นะครับลูกค้าบอกอย่างนั้นจริงๆเหรอจริงฮะ เพราะว่าอะไร ธุรกิจยังไปต่อได้เนี่ยถึงแม้มันจะฝืดเคืองเนี่ย ลูกค้าลักษณะแบบนี้ เขาเรียกว่า จริงๆมันก็เป็นสองเงื่อนไขนะฮะคือบางคนอาจจะว่า มันมันน่าจะแก้ง่ายด้วยการแก้ด้วยตัวเอง ถ้าแก้ได้ด้วยด้วยตัวเองดีฮะผมบอกเลยว่าดีแต่ถ้าเกิดแก้ได้แก้ด้วยตัวเองแล้วผิดทาง ไอสิ่งที่มันเป็นแค่นิดเดียวมันอาจจะลามปามได้เออเอางี้พูดอย่างนี้แล้วกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ทำธุรกิจ ท่านผู้ประกอบการทั้งหลายนะไม่อยากให้มัน ลามปามใหญ่โตนะก็ ให้พวกผมไป แก้ไขกันให้เรียบร้อยตั้งแต่ต้นทางจะได้หยุดชะงักปัญหาไว้ตรงนั้นนะครับ ไม่ลามปามนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเป็นที่ปรึกษาไม่ได้แพงหรอกนะ เอาเป็นว่า ท่านเพื่อนทั้งหลายที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายเนี่ย ว่าจ้างพนักงาน บัญชีเก่งๆสัก หนึ่งคนมาดูระบบบัญชีให้ นะครับแล้วก็ดูกันแค่ชั่วชั่วชั่วคราวนะฮะ สามเดือนหกเดือนสี่เดือนหกเดือนว่ากันไป นะก็จบแล้วนะครับแค่นั้นเองนะ ค่าใช้จ่ายของบริษัทผมมีแค่นั้นแหละ นะครับนะโอเคไปละนะเตรียมขึ้นเครื่องก็สำหรับทริปวันนี้นะฮะ นครศรีธรรมราช จบเรียบร้อย กลับบ้าน สวัสดีครับ